สวัสดีครับ พบกับ อ.เบียร์ Teaching Study กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่อาจารย์ได้สอนเกี่ยวกับการทำโซนนิ่งหรือการแบ่งพื้นที่โดยใช้โปรแกรม POWERPOINT นะครับ Freeform วันนี้จะทำต่อเนื่องกันก็คือใช้ POWERPOINT เหมือนกันนี่แหละครับ ใช้ Freeform แต่แทนที่เราจะแบ่งเป็นโซนนิ่งสี เหลืองสีครีมสีแดงสี ฟ้าเราสามารถกำหนดขอบเขตพื้นที่แล้วใส่ Material ลงไปได้เลยครับ มาดูกันครับ มันสามารถทำเป็นแปลน พื้นแบบ Presentation ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำอย่างไร มาชมกันครับ มาดูกันครับว่า เจ้าตัว POWERPOINT เนี่ย สามารถเอา Texture เข้ามาได้ด้วยอย่างไรนะครับอ่ะคราวนี้มาดูนะครับ จากคลิปคราวที่แล้วนะครับ ที่อาจารย์บอกแล้วว่าเราใช้ตัวนี้นะครับ ดูตามเมาส์อาจารย์นะ Freeform Shape นะครับอ่าสมมุติว่าเรา อยากได้ พื้นที่ส่วนนี้นะครับอ่ะสมมติส่วน นี้ อย่าลืมนะครับ เวลาทำโซนนิ่งหรือทำ พื้นที่เนี่ย เราจะไม่เอาสีหรือ เอาตัว pattern เราไปทับโครงสร้างอาคารนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราทำเนี่ย เราจะต้อง เว้นเสานะครับ เว้นผนังหรือประตูให้ชัดเจนนะครับ อ่า ปกติเนี่ย นี่อ่าเราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าพอใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเวลาถ้าเป็นอาจารย์ทำ present งานให้ลูกค้าเนี่ย อาจารย์สมมุติอาจารย์ใส่สีเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีหมวดหัวข้ออยู่ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า shape shape ก็คือตัวพื้นผิวเนาะ คราวนี้มันจะมีคำว่า shape outline นะครับ shape outline คือ shape outline เนี่ยก็คือขอบของมันอาจจะลองดูขอบมัน เห็นไหมครับ ตอนนี้ขอบมันเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่า shape outline เป็นสีน้ำเงินนะครับเราลองเปลี่ยนขอบดูเห็นไหม เห็นขอบมันขยับไหมครับ ขอบก็ขยับสีตามนี้อาจารย์จะไม่ใช้ขอบ นะอาจารย์จะไม่ใช้ขอบเพื่อ เพื่อความสวยงามแล้วกันเนาะ เพราะว่าเวลามีขอบเนี่ย ส่วนตัวอาจารย์จะมองรู้ว่ามันแข็ง อ่ะ คราวนี้ต่อมามาดูว่าพอเราได้สีปุ๊บ แล้วเราอยากเอาลายพื้นเข้ามาใส่ทำยังไง นะครับ วิธีนะครับ วิธีนะครับ ดูนะ เลือกเจ้าตัวพื้นที่สีที่เราลงนะครับ เข้าไปที่ Shape Fill นะครับ กดลูกศรสีดำข้างหลังเปิดออกมา หาคำว่า เห็นอันนี้ไหม Texture นะครับอ่ากด Texture เอาวางเอามาวางไว้ครับมันก็จะขึ้น นะคราวนี้ ลายที่เราต้องการอาจจะไม่ได้อยู่ในนี้แต่เราเซฟเอาไว้แล้วซึ่งมันใช้ตัว ไฟล์ที่เอาไปใช้กับ Material ของ SketchUp ก็ได้หรือ ทรี ดี Max ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีรูปที่เราเซฟแล้วเราก็เอามาใช้ได้โดยการที่เลื่อนเมาส์มาหาคำว่า more texture กดเข้าไปมันจะขึ้นแถบเครื่องมือด้านขวา แบบนี้นะครับดูนะแบบนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเออ Picture เห็นยัง เห็นคำนี้ไหมมันจะขึ้น solid ก่อนนะครับ solid ก่อนเราเลือกคำว่า picture or texture file คราวนี้จานเนี่ย โหลดมันโหลดมาแล้วมันก็จะขึ้นนะครับแต่คราวนี้ถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ยนี่ ให้เข้าคำว่า insert แล้วก็หาคำว่า from file ปึ๊บอ่ะคุณก็ไปดูโฟลเดอร์ที่คุณเก็บวัสดุคุณเอาไว้อ่ะสมมติผมบอกว่าผมอยากได้เป็นลายกระเบื้องโบราณ ลายนี้ผมเลือกเสร็จแล้วผมกด insert นะครับเห็นไหมลายมาแล้ว นะครับลายมาแล้วแต่ข้อเสียของมันคือ ลายมันจะใหญ่นะครับลายมันจะใหญ่ ซึ่งเราสามารถนะครับสามารถ ปรับปรับไซส์มันได้ด้วยนะ นะปรับไซส์มันได้เอ่อมันมีสเกล เห็นไหม นี่คุณปรับไซส์มันได้สมมติผมเหลือห้าสิบ อันนี้เป็นห้าสิบ เห็นไหมครับ ลายมันก็เล็กลงได้นะนี่ปรับได้หมดเลย นะครับปรับได้หมดเลย แบบนี้นะครับปรับขยับซ้ายขยับขวาได้หมดถ้าปรับสเกลมันจะชื่อว่า scale X กับ scale Y อยู่แล้วนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูอ่าเราจะทำเพิ่มอีกอันนึงนะครับสมมุติอันนี้เป็น เป็นแบบนี้เนาะอาจารย์ทำเร็วๆนะอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับนี้เวลาเราทำเราต้องเรียบร้อยกว่าของอาจารย์นะ นะครับแบบนี้เนอะ ปึ๊บสมมติว่าพื้นที่ตรงนี้เราเราอยากได้เป็น อ่า เป็นพื้นไม้ครับ สังเกตไหมพอเวลาเราทำอันแรกเสร็จปุ๊บพอทำอันที่สองเนี่ยครับไอ้เครื่องมือตัวนี้มันจะมันจะอยู่เลยมันก็จะสะดวกดีเราก็ add picture อันนี้มันจะเป็นลายซ้ำเพราะว่าเราใช้ลายเดิมอยู่เราก็ไป insert ครับเหมือนเดิม ไปหาลายใหม่ผมอยากได้เป็น ลายเอาเป็นกระเบื้องกระเบื้องสีครีมแบบนี้แล้วกันนะอ่ะ เห็นไหม ลายมันก็มาแล้วครับ Title Object as Texture ปึ๊บกดเข้าไปอย่างนี้นะกดต้องกดตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะปรับสเกลไม่ได้ อ่ะเราก็ลดเลยครับเหลือสิบ เหลือสิบ นี่เห็นไหม มันก็มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะในการทำทำเอ่อเขาเรียกอะไร Plan พื้น Presentation นะครับให้เราดูวิธีการต่อลายของพื้นแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะมาลองดูอีกอันนึงแล้วกันเอ่อใช้เป็นลักษณะแบบ พื้นโค้งอ่ะสมมติพื้นโค้ง มีคนทำพื้นโค้งนะครับ พื้นโค้งทำได้ไหมพื้นโค้งก็ทำได้เหมือนกัน เห็นไหม คุณจะเอา pattern ไหนอ่ะ อาจารย์เป็นลายนี้แล้วนะ เนี่ยครับมาหมดเลย จะแก้สเกลนะครับกดไตเอ่อ Tile Picture as Texture อ่านะครับมันก็จะมีสเกลขึ้นแบบนี้ คุณก็ลองไปปรับดู ปรับดูได้ อ่า ก็ หวังว่าคลิปอันนี้นะครับก็จะมีประโยชน์ในการที่เราจะนำเสนองานได้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับขอบคุณครับและคลิปหน้าเจอกัน